สวัสดีครับ ผมช่างโดมนะครับจากเพจร้านโชควลีบาดาลนะครับ วันนี้เรามาลงพื้นที่ที่ เอ่ออำเภอคำชะอีนะครับ จังหวัดมุกดาหาร อ่าในวันที่ฝนปรอยๆนะครับ ทางเขตอีสานก็เริ่มมีฝนลงมาแล้วครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็น ฝนพายุหรือว่า จะเปลี่ยนฤดูเอาแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่าแต่งานเจาะก็ยังมีเรื่อยๆครับ ก็ยัง ไล่เจาะทุกวัน วันนี้เรามาเจาะให้ลูกค้านะครับไอ้ตัวนี้เป็นบ่อบ่อแก้นะครับ หลังจากที่ลูกค้าเจาะกับเราเมื่อบ่อนี้น่าจะประมาณ ห้าหก เดือนที่แล้วนะครับ ปรากฏว่าเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า น้ำแห้งนะครับ เราก็ นัดกับลูกค้าแล้วก็ได้เข้ามาตรวจสอบดูนะครับ ปรากฏว่าแห้งจริงๆ ลูกค้าทำการติด แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ดูดน้ำใช้มาตลอดนะครับ ปรากฏว่ามันมีอาการน้ำเหมือนน้ำจะหมดนะครับ เราก็เลยทำการเจาะให้ใหม่ครับ บ่อนี้น้ำน้ำดีมากครับบ่อนี้ อ่า หลังจาก จุดเจาะก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน อ่าเรามาสำรวจได้ตรงนี้พอดี ก็ สำรวจดูเกือบทุกที่ครับนู่นอยู่ทุ่งนาก็ไปสำรวจครับ แต่ไม่มีน้ำก็มามาสำรวจได้ตรงนี้ที่เดียว ก็เลยลองเจาะดูครับ อ่าผลปรากฏว่าก็ได้น้ำตามที่ต้องการนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ลูกค้าลองสูบดูนะครับว่า มันจะเป็นอาการเหมือนเหมือนเดิมไหม ถ้าถ้ามันหายก็ ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้ามันมันยังแห้งอยู่เหมือนเดิมก็อาจจะเจาะใหม่อีกรอบหนึ่งครับ อ่าทั้งนั้นนี้ก็ เราก็ให้ลูกค้าทดลองใช้ไปก่อนนะครับ แต่วันนี้ฝนตกก็น่าจะใช้ปั๊มดูดทดสอบไม่ได้ครับ แต่น้ำที่เราเป่าขึ้นมาลูกค้าก็ทำการเออก็ถือว่าพอใจแล้วครับ น้ำมันเยอะกว่าบ่อบ่อแรกพอสมควรครับบ่อนี้อ่ะ ครับ นะครับก็จะจะฝากนะครับสำหรับท่านที่จะเจาะบ่อบาดาลนะครับ อย่างถ้าถ้าท่านอยากได้งานแบบนี้ได้น้ำดีๆ แบบนี้เวลามันมีปัญหาโทรหาช่างช่างรับสาย ไม่หนีงาน ก็โทรโทรมาปรึกษาเราได้ครับ เพราะว่า มันก็เกิดปัญหาบางที่ครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งของมันอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยครับ เราไม่รู้ได้เลยครับว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไง ผมก็ตอบให้ไม่ได้ครับ ของข้างล่างน้ำมันจะแห้งวันไหน มันจะแห้งไหม หรือใส่ปั๊มโซลาร์เซลล์ไปปั๊มมันจะใช้ได้กี่ปี มันจะ พังตอนไหน อันนี้ผมตอบให้ไม่ได้ครับ แต่สิ่งสำคัญคือเวลามันมีปัญหาเนี่ย อย่างน้ำแห้งเนี่ย ผมเข้ามาเจาะให้ใหม่ครับ ผมนัดลูกค้าแล้วก็เข้ามาตามที่พูดครับทำตามคำพูดทุกอย่าง อันนี้คือสิ่งสำคัญครับ ราคาเจาะก็อาจจะสูงนิดนะครับ แต่สิ่งที่ท่านจะได้นะครับ นี่คือบริการหลังการขายนะครับ ผมไม่หนีงานครับใช้เบอร์เดียว อ่าขอให้โทรมาคุยกันครับ อ่า แล้วก็ขอแค่อย่าด่าผมก็พอครับ เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะก็อาจจะนัดวันครับ ก็ไม่ใช่ประกันรถยนต์เนาะรถยนต์คันเป็นล้านบางทีซ่อมไปเป็นเดือนท่านยังรอได้ อันเนี้ย ถ้าท่านมีปัญหาขอให้โทรมาก่อนครับเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คหน้างานให้ รอไม่นานนะครับ แต่แต่อาจจะได้รอนิดนึงช่วงนี้ ถ้าท่านที่เจาะไปแล้วนะครับ แต่ผมทำให้ใหม่แน่นอนครับถ้ามันแห้งก็คือผมเจาะให้ใหม่ นะครับ ยังไงมีปัญหาอะไรเรื่องเกี่ยวกับบ่อบาดาลก็ <coughs> โทรมาปรึกษาผมได้นะครับ ตามเบอร์ที่ท่านเห็นในหน้าจอนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สาม เก้า หก หก ศูนย์ โชควารีบาดาล สวัสดีครับผม